ครับวันนี้มาลอง tarot ครับ GPS เวอร์ชัน2 จะมาลองดูกันว่ามันจะจับเร็วแค่ไหนนะครับ นี่เดี๋ยวจะเสียบแบต
เวอร์ชันอะไรนะครับ
เวอร์ชัน2 ครับ
อ๋อโอเคครับ
อัปเกรดครับ อัปเกรด
เร็วใช่ไหมครับเร็วปานสายฟ้าแลบ
นี่ครับ เริ่มเสียบแบต เดี๋ยวต้องรอ เราบอกเซตตัว
อันนี้รอครับรอบอกเซตตัวปั๊บติดเลยใช่ไหม
ไม่เห็นไฟแล้ว มีไฟสีแดง ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ไม่เห็นแล้ว
เป็นสีม่วงเลยไหม
อ่ะนี่มาแล้ว
นะครับมาเร็วมาก วับ
กระพริบม่วงคือได้ เดี๋ยวลอง save home save home ดู
ไปใกล้เดี๋ยว
นะ
save home นะครับ
save home ครับ นี่ save ได้นะครับ ล็อกแล้ว ล็อกเร็วมาก
ลองเสียบให้เขาดูใหม่ทีครับว่าเดี๋ยวเขาหาว่า เร็วไม่จริงครับ
โอ้ย
โอเคครับ
อ่ะนะ นี่ถอดแบตละ
ครับ
เสียบแบต ปึ๊บ
เวอร์ชัน2นะครับ สังเกตที่ไฟอันนี้ใช่ไหม แดงมันจะดับใช่ไหม
ใช่
รอให้แดงดับปุ๊บก็จะติดเลย
ตอนนี้ ยังไม่ดับ มองไม่ค่อยเห็นเลย นี่ติดแล้ว
ติดแล้ว
เมื่อกี้ขนาดเอามือป้องเองนี่ม่วงละ
พอติดปุ๊บจะม่วงทันทีเลยนะครับ
เดี๋ยวเราลอง save ดู save home
โอ้โหนะครับ
นี่
ติดเลยครับ
ปึ๊บ ได้ละ
บินเลยครับ
เร็วมาก นี่ขึ้นโหมด GPS เลยนะครับ
เอาเลยครับ
ลมแรงมาก
ดูจากผมคนบินนะครับปลิวสวัย
โอ้ลมแรงมาก
โอเคครับ
โอเค เหมือนแบตจะหมดยังไงก็ไม่รู้
สังเกตที่ไฟครับสีม่วงตลอด โอเค
โอเค ลง
ต่อเลยครับ